ไหนขอเสียงแม่ไม้หน่อยดิ
เออ
ยกมือให้พระชื่นใจหน่อย โอ้ยเองเป็นใหม่ก็ยอมรับสภาพเธอ ยังจะอยากได้ใหม่อยู่ในนี้ <laughs> ไม่เป็นไรนะโยมกิ่งไผ่ใบข่อยเป็นอาหารของโค ใบอ้อยใบโพเป็นอาหารของช้าง แม่ใหม่แม่ล่างเป็นอาหารของพระบวชนานวะ
ว่าเขาเจ้าของหมด
บาเลนดอก มา รูปจะยกกระแส ขึ้นมาป่าใส ว่าเป็นแหล่ แม่ไม้คือผัวงอกก็ไม่มี เนี่ยไม่ว่าบ้านไหน ดอกไม้ผัวจากมีกันมากนักในว่าในเรื่องนี้ บ้านไหนก็เหมือนกัน บ้านทาง ฉันก็มีความทุกข์ก็ยิ่งหัวอกก็เย็น ก็อยู่รวมกันมา เป็นเวลาหลายปีมีแต่ความสุขขีไม่มีทุกข์กิน ผัวมาตายก่อนทิ้งให้เมียนอนอกเย็น ก็จักมันกำ หรือเว้นก็ไม่ว่าไม่ไหว ก็คำลงเย็นลง โอ้อันนี้แม่ใหม่เลยเนาะ โอ้ จะอนุโมทนาดาเด้อให้ได้ใหม่ไว้เดิมใหญ่ ได้เสื้อผ้าอาภรณ์ใหม่ๆให้ลูกหลานเขาซื้อมาให้ ก็คำลง เย็นลง ก็มองเห็นแต่ลูกมันทำไม ลีหรือผิดหวังนั่งซื้ออยู่ไม่สาไม่สาง จะปลูกบัวปลูกสลี ก็ไม่มี คนมาทำข้างคิดเห็นแต่หน้าพ่อ อีนางก็เรียบน้ำตาคอ รังคาเรือนดัว ก็ขาดคนบำรุง ไม่มีคนช่วยมุงก็ได้แต่นั่งเศร้ามอง ฝนตกลงมา ก็นั่งพระลูกนางมองก็นั่งกลึก นางก็หัวกำเอ๋ยกำกำเขาว่าหญิงขาดผัว ก็คือกระลัวขาดเลี้ยว ต้องอยู่ตัวคนเดียวก็จักจะทำยังไงได้ ขอมองเห็นแต่โลกนั้นนอนอยู่ เลี้ยงไรเมียก็จักวนวายไปอีกสักกี่วัน ท่านจะหาผัวใหม่ ก็กลัวจะไม่ได้ดีชาวบ้านเขาก็ว่าไอ้นู่นไอ้นี่จุกจิกจูจี้ ไอ้ท่านจะตีลูกเด้อเขาก็ว่าเองไม่ดี จะตัดผมแต่ละที่ชาวบ้านก็นินทาชีวิตแม่ไม้ ถ้าถูกใจญาติโยมก็ให้ลุก ขึ้นมาเวลามันหมด ก็หมด เวลา พอโยมละ ลุกมาเลก็จบลงพอดี เท่านั้น แหละ เนาะสิ่งละอันพันละน้อย
ครับ
บางทีก็ต้องขออภัยโยมดา
เออ
บางทีอาจจะพูดผิดหรือว่าตลกขนอง
ครับ
เกินสมณเพศก็ต้องขออภัยปากตุลู นี้โอ้เอาจากนิดมาเนาะ
ครับครับ
เอามีอะไรฝากโยมจะเพลงจ้า
ฮะ
น้องเพลงมาขอ
โอ
เอาจากนิดอย่าเพิ่งลงว่ะ
้ โอ้
เอาจะขอก็รีบขอ